น้องสองขวบ
สองขวบ
เรากี่ขวบ
สามขวบ ปกติหลิงจะไม่ค่อยอ้อน แต่ว่าวันนี้อ้อนขอกำลังใจจากแฟนๆได้ไหมคะ
อ้อนยังไงดี
ขอกำลังใจหน่อยได้ไหมคะ
มันไม่มีเวลากิน schedule มันแน่นมากๆหนูมีอาการยังไงบ้างหรือว่ารู้สึกยังไงบ้างวันนั้น
หนูจะ ตอบคำถามไม่ตรงคำถาม เอ๊ะ
ถามไม่ตรงคำตอบ
ตอบคำถามไม่ตรงคำถาม
เอาไข่ตุ๋นมาเพิ่มเลยค่ะ
<laughs> ตอบไม่ตรงคำถาม
ถูกต้อง
นี่เขาเรียกว่าน้ำพริกตา ตาแม่
ตาแม่อะไรคะ น้ำพริกตาแดง
นา นรก <laughs>
นรกแม่ อุ้ยอะไรคะ
พริกต้องมีแล้วนะ
น้ำพริกอะไรลูก
นรก
หนูเอาน้ำพริกมาด้วย หนูห้ามพูดแค่นรกเลย นรกช่วยช่วยหันไปทางอื่น น้ำพริกอะไรลูก
น้ำพริกนนรก ก็อยากจะชวนทุกคน ถ้าไม่ สะดวกเลี้ยงไก่ ก็สามารถไปซื้อไข่ ซี พี ตามร้านสะดวกซื้อได้เลยค่ะ มีหลากหลายแบบแบบ <laughs> มีหลากหลายแบบให้เลือกนะคะ แล้วก็ขอบคุณทางผู้บริหาร ซี พี อ่าแผนกไข่ด้วยนะ
ดิฉันชอบการฝากมากๆ โดยเฉพาะการที่บอกว่าถ้าใครไม่สะดวกเลี้ยงไก่ ให้ซื้อไข่ของ ซี พี ซึ่งฉันเชื่อว่าทุกคนไม่สะดวก